โลกของเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ซึ่งช่องทางต่างๆของสื่อได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆ การปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้เร็วกว่า มักได้เปรียบ
อุตสาหกรรมบันเทิงไทยนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ มันจะก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลเต็มรูปแบบ วิธีเข้า สู่ประชาชนหรือว่า เผยแพร่สู่ประชาชนเนี่ยมีช่องทางหลากหลายมากขึ้น
โดยเฉพาะสื่อทางด้านออนไลน์เนี่ยเวลานี้มันเกิดคอนเทนต์ใหม่ๆ รูปแบบใหม่ๆทำให้ผู้ผลิตเองหรือหรือผู้สร้างเองเนี่ยก็ต้องปรับตัวตามนะฮะ
วันนี้เนี่ยถ้าเราพูดกันว่า Social Network เนี่ยทำไมเราถึงมีคำว่า viral marketing ก็คือว่ามันสามารถที่จะแผ่ขยายไปเหมือนไวไวรัสเลยนะคะ
ในอดีตเนี่ยคนดูต้องพยายามหาสื่อในการที่จะรับชมรายการ แต่ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ สื่อต้องพยายามเข้าหาคนดู
การที่ทำให้ คนสองกลุ่มนี้ เข้าใจกันถือว่าเป็นสิ่งที่ผู้อำนวยการสร้างจะต้อง รักษาสมดุลให้อยู่ครับ
คนออกแบบเนี่ยหรือผู้ทำความคิดสร้างสรรค์เนี่ยคงจะต้องศึกษาเรื่องพวกนี้ให้มากขึ้น จะได้รู้เท่าทันเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็จะได้ออกแบบคอนเทนต์ที่สามารถ สามารถกระจายไปทุก cross platform ได้
สถาบันกันตนา หลักสูตรปริญญาโท สาขาวิชาการจัดการสื่อบันเทิง โดยคณาจารย์ นักวิชาชีพ และนักวิชาการ ด้านการบริหารและการจัดการธุรกิจสื่อบันเทิงระดับแนวหน้า
สำหรับความพร้อมของสถาบันกันตนาทางด้านบุคลากรเนี่ยนะคะเรามีทั้งบุคลากรในสายวิชาการ แล้วก็สายวิชาชีพนะคะ สำหรับสายวิชาชีพเนี่ยต้องเน้นเลย เนื่องจากว่าเรามีพันธมิตรนะคะทั้งในกลุ่มกันตนาเอง แล้วก็ผู้ประกอบการ อื่นๆด้วยเนี่ยนะคะ สถานที่เรียนสถานที่หลักของเราก็อยู่ที่สถาบันกันตนาแห่งนี้นะคะ เรายังมีกันตนาอีกสองแห่งด้วยกัน ก็คืออยู่ที่รัชดาภิเษกแล้วก็ที่บางใหญ่ ในเรื่องอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ เรามีความพร้อมค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะ ความพร้อมในเรื่องเครื่องมือถ่ายทำก็ดีนะคะ หรือทางด้าน post production ถึงระดับ high end post production เลยทีเดียวนะคะ
เรามีสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมนะคะ เรามี Production House ทั้งในและก็ต่างประเทศ เราสามารถที่จะผลิตรายการโทรทัศน์ได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรายการโทรทัศน์เรียลิตี้หรือว่าพวกละครทีวีต่างๆ ซึ่งสื่อเหล่านี้เราก็พร้อมที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้มาใช้เรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติจริงอย่างเต็มที่เลยค่ะ
จะเป็นการเปิดสอนให้กับผู้ที่มีความสนใจ ในด้าน สื่อบันเทิงนะคะ ทั้งผู้ที่เรียนมาทางด้านของวารสารศาสตร์ นิเทศศาสตร์ หรือสาขาสื่อสารมวลชน กับสาขาอื่น ๆ ซึ่งเป็นการจัดการนะคะ
รู้จริง ทำจริง ในสถานประกอบการจริง หลักสูตรปริญญาโท สาขาวิชาการจัดการสื่อบันเทิง สมัครวันนี้ เปิดเทอมรับอาเซียนสิงหาคมนี้ สถาบันกันตนา สร้างคนกล้าให้พร้อมจะก้าวไป